สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ที่บ้านฝนก็ตกอีกแล้วนะคะ ตกทุกเย็นเลย ค่ะ ตกทุกวันเลย จะทำอะไรในสวนก็ไม่ได้ทำเลยจะไปถอนหญ้าไม่ได้ เก็บผักยังไม่เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนมาก่อนเลย นี่ค่ะ เก็บบวบเก็บถั่วยังไม่เสร็จเลย ฝนมาต้องวิ่งหนีฝนหลบเข้าบ้านนะคะ ไปดูทางนี้กัน โอ้ถนนน้ำไหลเลย นี่ค่ะ โอ้ฝนตกมาก ๆ เลย เสียดายทรายของเรามันจะไหลไปหมดแล้ว อุตส่าห์เก็บไว้ ไม่รู้จะไปทำยังไงมันนะคะ กองทรายกองไว้ตรงนั้น กระสอบมันก็ ไอ้นี้หมดแล้วแล้วพุนหมดแล้วนะคะเนี่ย บรรยากาศแถวหน้าบ้านก็เป็นแบบนี้นะคะ ฝนมาแล้ว หน้าบ้านค่ะ <laughs> ฝนมาแล้วนะคะ ฝนตกมาก ๆ เลย ดูอะไรก็สวยงามไปหมดไร่มันไร่อ้อยไร่อะไร ก็สวยงามหมดเลยนะคะ นี่หน้าบ้านเรานี่ก็เป็นที่กลับรถ <laughs> รถใครมาเขาก็จะมากลับตรงนี้นะคะ ในสวนก็รกมาก ๆ เลย น้ำไหลเต็มเลย น้ำไหลเต็มถนนเลย เห็นไหมคะร่องน้ำเนี่ย น้ำไหล ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ค่ะ โทรศัพท์จะเปียกฝน น้ำไหลมาเยอะเลย โอ้ยโทรศัพท์ เปียกฝนนะคะ ตกทุกวัน ตกทุกเย็น อ้าว หยุดแล้ว หยุดสักทีเถอะ ว่ามันจะหยุด มันก็เสียงดังมาอีก มาอีกแล้วค่ะ มาอีก มันไม่หยุด จะออกไปทำงานนี่ไม่ได้ทำเลย จะไปถอนหญ้านี่ไม่ได้ไปเลยนะคะเนี่ย ตกตกหยุดหยุด จะไปถอนหญ้าก็ไม่ได้ไปเลย ไหนดูสิ ออกไปดูถนนก่อน นี่ค่ะ น้ำไหล ไหล ไหล แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนมาแล้ว เข้าบ้านแล้วค่ะ